ไม้ตาลเรามีผลิตภัณฑ์จากไม้ตาลนะคะหลายๆผลิตภัณฑ์ที่ท่านดูนะคะเราใช้ได้ตั้งแต่ต้นตาลจนถึง กะลาตาลนอกจากทำถ่านแล้วเรายังสามารถทำเป็นของ เล่นเด็กๆได้เป็นของที่นี่เสียบกุญแจอะไร
ปลา
ปลาเป็นรูปปลา
ไว้เสียบดินสอ
เสียบดินสอปากกาได้จ้ะหรือว่าตั้งโชว์นะคะแล้วก็เป็นของใช้ในครัวเรือนค่ะเนี่ยเป็นที่ใส่น้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ถ้วยใส่น้ำปลาอะไรได้ค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะจะมีฝาอยู่นะคะ
อ
อืมื
ม
ค่ะ แล้วก็ ที่ผ่านมาเนี่ยที่มานี่ก็เป็นพวกใช้ในครัวหมดเลยอะค่ะ
ทัพพีอะไรเงี้ย
ทัพพีพวกตะหลิวทัพพีตะเกียบช้อนค่ะแล้วก็ทางฝั่งนี้จะเป็นพวกเครื่องนวดนะคะหนังสติ๊ก นะคะ
เครื่องนวด
แล้วก็ขยับไปข้างล่างหน่อยนึงก็เป็นพวกใช้ในครัวเรือนเหมือนกันนะคะเป็นถังข้าวสารก็ได้ถังขยะก็ได้หรือว่าจะเป็น
กล่องทิชชู่
กล่องทิชชู่ค่ะเป็นกระบวยมีหมดนะแผ่นไม้ที่ว่าจะทำเลขที่บ้านอะไรเนี้ยก็โอเคหมดมีนะคะ
ค่ะ
อืม
ไม้ตีพริกตีอะไรนี่เขาก็มีค่ะแล้วก็ขยับมานี้เป็นไม้ที่ว่าลูกค้าโรงแรมก็สั่งไว้แล้วก็ยังไม่ได้เข้ามาเอาอะค่ะ
เป็นที่รองแก้วเหรอคะหรือว่ายังไง
อ๋อพี่ก็ไม่ทราบเขาบอกว่าให้ตัดไว้อย่างนี้อย่างเดียวตัดแบบนี้ไว้นะคะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ที่เหลือนี่ก็เป็นถาดพวกสบู่ในโรงแรมเนี่ยค่ะ ที่ใส่สบู่ที่ตั้งสบู่อะไรค่ะแล้วก็ที่มานี้เป็นช้อนนอกจากนั้นก็เป็นเครื่องปรุงค่ะมีตั้งแต่3ช่อง2ช่อง4ช่องอะค่ะ
อ๋อที่ตั้งสบู่
นะคะไล่มาเรื่อยๆจะเป็นกล่องอเนกประสงค์นำบัตรหรือว่าเป็นที่ใส่ผ้าอนามัยในโรงแรมอะค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ ไล่มานี้ก็เป็นพวกช้อนพวกแก้ว
แก้ว
ค่ะพวกถ้วยพวกจานค่ะ
เป็นแก้วกาแฟพวกนี้ค่ะแก้วไวน์
แก้วกาแฟแก้วน้ำแก้วเบียร์แก้วไวน์ค่ะแล้วก็เป็นถาดขนาดต่างๆค่ะ
ค่ะ แล้วก็มี
เป็นคอกมี
ค่ะ
สามารถสั่งทำได้นะคะ
ค่ะ
ถ้าท่านสนใจนะคะเรามีเบอร์โทรที่กลุ่มนะคะ 0803282005 ค่ะ ติดต่อเข้ามาได้นะคะช่วงนี้ชื่อว่าโควิดช่วยกับคุณแม่บ้านสมาชิก
ค่ะ
อืม
กระจายรายได้ในชุมชนค่ะค่ะ
เออเมื่อกี้
ค้าก็พาไปใส่ในรองเท้าอะค่ะ
อ๋อ
มันดับกลิ่นรองเท้ามีถุงใส่อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ ก็แตกต่างกันไปนะคะแต่ละผลิตภัณฑ์
ใช่ค่ะ แล้วที่เห็นนี้ค่ะนี่เป็นหนึ่งเดียวจริงๆมันที่นั่งนี้ก็ได้ ตัวนี้เป็นหนึ่งเดียวจริงๆค่ะที่มีเฉพาะพังงาเท่านั้นเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราสามารถเอาฮวงตาลเนี่ยค่ะที่มันเหลือใช้นอกจากทำน้ำตาลสดแล้ว นอกจากเป็นฟืนไม้เป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นเชื้อเพลิง
อ๋อ
นะคะ
ค่ะ
นอกจากเป็นเชื้อเพลิงแล้วทางกลุ่มได้คิดค้นขึ้นมาด้วยการเอาฮวงตาลเนี่ยค่ะมันทำเป็นช่อดอกไม้นะคะ คือช่อดอกไม้นี้เราสามารถเก็บดอกไม้
อืม
รอบๆตัวเราดอกหญ้ารอบตัวเราเนี่ยมาใส่ในผลิตภัณฑ์นะคะทำให้กลายเป็นงวงตาลหอมทุกวันนี้ค่ะ ราคาอยู่เนี่ยฮวงประมาณ380 บาทนะคะ จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะเดี๋ยวลองดมดูก่อนได้อะค่ะ จ้ะ
ค่ะหอม
อันนี้เรายังไม่อบคือ
เขาใช้หัวน้ำหอมเหรอคะ
อันนี้ใช้อบค่ะใช้อบ ค่ะ
ใช้อบ
ค่ะแล้วตัวนี้ หอมอยู่ประมาณ1 ปีถ้ามันจางไปก็ไปตากแดดจัดๆมันก็เหมือนกับถ่านแล้วก็กลับมาได้เหมือนเดิม
อ๋อก็คือสภาพ
จ้ะ
ค่ะอันนี้ก็กำลังทำอยู่เลยนะคะ
ที่น้องเขาทำอยู่เนี่ยค่ะนี่ดอกไม้ที่เห็นนี่ค่ะอันนี้เป็นสแกนเนสแกนา แล้วก็
นะ
<laughs> มีการ
ตัวนี้ค่ะเป็น
ครับ
อะไรนะน้องตัวนี้เป็น
โดดเรียบ
ประดู
มาดู
เมื่อก่อนที่อยู่หน้าสถานีตำรวจโคกกอยตอนนี้ก็โดนฟ้องอันนี้ไปแล้ว
ตอนใหญ่อะ
ก็ตัดไปแล้วต้นใหญ่มากค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เป็นดอกไม้ที่ว่าเขาทำในงานแต่งงานแล้วก็ขอเข้ามา
อืม
ค่ะที่ดอกไม้ที่เหลืออย่างนี้ข้าวฟ่าง นี่ข้าวฟ่างค่ะ แล้วก็หวายต่างๆที่เห็นเนี้เป็นหวายและตัวที่เห็นเป็นดอกเนี้ยใหญ่ๆอย่างเงี้ยคือสโหนดอกสีส้มที่เขากินแกงส้มอะค่ะ
ขนมน้อยเรือนงาม
สโหนนาค่ะ ก็มาทำเป็นดอกไม้ก็แปะค่ะมันมีใบยางค่ะ เนี่ยค่ะอย่างน้องๆเขาทำอยู่เนี่ยค่ะ
แล้วค่ะ
คือทำยังไงก็ได้ค่ะตอนนี้ถ้าท่านจะช่วยชุมชนสามารถสั่งเข้ามาได้นะคะ จะทำให้ชุมชนมีรายได้ขึ้นค่ะ
ค่ะ ก็ สามารถสั่งกันเข้ามาได้นะคะที่กลุ่มภูตาลนะคะก็คือพี่เจี๊ยบ
ค่ะผลิตภัณฑ์ค่ะ ค่ะตอนนี้เราไม่มีเฉพาะตัวนี้ค่ะที่กับเจการตกแต่งบ้านเนี้ยค่ะเรามีงวงตาลนะคะเมื่อก่อนตัวนี้ขายดีมากเลยค่ะ
อ่า อันนี้เท่าไหร่
อันนี้ 2 อันนี้75ค่ะ
เท่าไหร่นะ
75
75 บาทนะคะ
ค่ะ75 บาทค่ะ2 อันได้อันเดียว 35
อ๋อก็คือที่ว่าส่วนมากที่เขาเอาไปประดับตกแต่งพวกแจกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่จ้ะ
อ๋อนี่ก็คือทำมาจาก
งวงตาลธรรมชาติ 100% เลยค่ะธรรมชาติ 100%
งวงตาลธรรมชาติ ไม่ใช่พลาสติกนะคะเป็นงวงตาลธรรมชาติ
ค่ะธรรมชาติ 100% เลยค่ะ
ค่ะ แล้วแบบนี้ขายเท่าไหร่อะคะ
อันนี้305 308ค่ะ
380นะคะแบบ
เนี่ยโร
ก็คือมีกลิ่นหอมเก็บไว้ได้1 ปี
จริงๆมันไว้ได้มากกว่านี้แต่เราให้ข้าวเขาเก็บ1
อ๋อ
ปีค่ะ
ค่ะแล้วก็ถ้าสมมุติว่ามันเริ่มหมดกลิ่นแล้วเราก็ไปตากแดด
ค่ะ ใช่
จัดๆมันก็จะกลับมาหอมเหมือนเดิม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่า ทางเพื่อนๆคนไหนที่อยากเข้ามาเรียนรู้พี่เจี๊ยบก็พร้อมสอนนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะอยากให้พี่เจี๊ยบฝาก กลุ่มไว้ในเฟซบุ๊ก
ต้อง ขอบพระคุณมากนะคะ ที่เข้ามาในวันนี้แล้วก็อยากเรียนเชิญ ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายที่ว่าสนใจงานหัตถกรรมพื้นบ้านนะคะ เข้ามาเรียนรู้ที่กลุ่มหรือว่าเข้ามาชมมาชม มานะคะ ยินดีต้อนรับอะค่ะ กลุ่มอยู่ที่40/1นะคะหมู่บ้านหานบัวนะคะตำบลโคกกอยอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาค่ะเบอร์ที่สามารถติดต่อได้นะคะ 0803282005 ค่ะครูตาลยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้ายังไงถ้าเพื่อนๆสนใจยังไงก็ inbox มาเข้ามาได้หรือไม่ก็ มันมีเพจใช่ไหมคะพี่เจี๊ยบ มีแต่ว่า เดี๋ยวค่อยทิ้งไว้ให้แล้วกันนะคะ
ค่ะ
ถ้ายังไงถ้าติดต่อมาก็เบอร์พี่เจี๊ยบก็ 0803282005 นะคะ
ค่ะ
หรือไม่ก็ inbox เข้ามาในเพจแล้วเราก็จะติดต่อเข้ามาให้ว่าลูกค้าต้องการสินค้าแบบไหนหรือว่าต้องการที่จะมาเรียนรู้การทำถ่านการทำ สิ่งประดิษฐ์ต่างๆเนี่ยค่ะก็คือพี่เจี๊ยบแกสอนให้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วถ้ายังไงก็เดี๋ยวค่อยกลับเข้ามาเยี่ยมพี่เจี๊ยบอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะเราสองคนเอ้ยเราพวกเราทั้งหมดเนี่ยค่ะขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ